สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดเปิดแคมเปญล่ารายชื่อจี้ประยุทธ์พ้นนายก ชี้วิกฤตโควิดเห็นชัดผู้นำไร้ความสามารถ วันที่ สาม พฤษภาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้มีการจัดตั้งแคมเปญล่ารายชื่อผ่านเว็บไซต์ change dot org เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เนื่องจากตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีที่ผ่านมาบริหารประเทศล้มเหลว กระทั่งจัดการโควิดทำให้ประชาชนเดือดร้อน จากความไร้วิสัยทัศน์ ไร้ความสามารถ ไร้ความเป็นผู้นำ ล่าสุดมีผู้ร่วมลงชื่อแล้วกว่า สองพัน คน ทั้งนี้แคมเปญดังกล่าว ตั้งขึ้นโดยกลุ่มประชาชนไทย โดยระบุเหตุผลว่า ขอแสดงออกด้วยสันติวิธี ส่งเสียงแสดงพลังถึงนายกรัฐมนตรี ตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยถูกปกครอง ที่เริ่มต้นมาจากการรัฐประหาร มีผู้นำคือพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นผู้นำการรัฐประหาร และการสืบทอดอำนาจมาจนถึงปัจจุบัน เอื้อประโยชน์ให้กับตนเอง และพวกพ้องได้มาซึ่งอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดิน เกิดความล้มเหลว และปัญหาตามมามากมายเกือบทุกด้าน การบริหารประเทศเต็มไปด้วยปัญหา นโยบายด้านเศรษฐกิจไม่เป็นที่ประจักษ์ แก้ปัญหาปากท้องให้กับประชาชนไม่ได้ จนมาถึงปัญหาการบริหารจัดการการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จนเป็นที่เดือดร้อนของประชาชนไปทั่ว อาณาบริเวณ ความไร้วิสัยทัศน์ ไร้ความสามารถ ไร้ความเป็นผู้นำของนายกรัฐมนตรีในปัจจุบัน นิสิตนักศึกษาประชาชนภาคเอกชนต่างๆ พยายามเรียกร้อง ในเรื่องต่างๆ เพื่อให้เสียงเหล่านี้ดังไปถึงผู้นำของประเทศไทย แต่กลับไม่ได้รับการตอบรับจากรัฐบาล กลับมีการปิดกั้นการแสดงความคิดเห็น จับกุม คุมขังผู้ที่มีความคิดเห็นที่แตกต่าง ประชาชนเฝ้ารอการช่วยเหลือดูแล โดยเฉพาะวิกฤตของโรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาด รัฐบาลไม่ดำเนินการอะไรให้เป็นที่ไว้วางใจ หรือเชื่อมั่นในผู้นำ มีผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตที่เพิ่มมากขึ้น จึงส่งเสียงเรียกร้อง นี้ไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพื่อให้ลาออกจากตำแหน่ง เพื่อรับผิดชอบ
ความคืบหน้าล่าสุด ชวนหลีกภัย ส่งคำร้องถึงศาลรัฐธรรมนูญแล้ว ปม เจ็ดสิบห้า สส เพื่อไทย ขอให้วินิจฉัยสถานะความเป็นรัฐมนตรีของบิ๊กตู่ กรณีถูกซักฟอกในโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ นายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สสมหาสารคาม พรรคเพื่อไทย กล่าวถึงความคืบหน้ากรณีที่สสพรรคเพื่อไทย เจ็ดสิบห้า ราย ยื่นคำร้อง ผ่านนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร ขอให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย สถานะความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กรณีอภิปรายไม่ไว้วางใจ โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา นายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร มีหนังสือตอบกลับมายังทางพรรคเพื่อไทยแล้วว่า บัดนี้ได้ส่งคำร้องดังกล่าวไปศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยแล้ว อันหนึ่ง ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายประเสริฐจันทรรวงทอง สสนครราชสีมา และเลขาธิการพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยสสพรรคเพื่อไทย ยื่นหนังสือถึงนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร ขอให้ส่งคำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วงเล็บ ห้า ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ วงเล็บ สอง และมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบหก หรือไม่ โดยมีนายชวนหลีกภัยมารับหนังสือด้วยตนเอง ทั้งนี้สสพรรคเพื่อไทยรวม เจ็ดสิบห้า คน เข้ายื่นชื่อต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร ขอให้คำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยสถานะความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยกรณีนี้สืบเนื่องจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาผู้แทนราษฎร ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ในประเด็นการต่อสัญญาการสัมปทาน รถไฟฟ้าสายสีเขียวออกไปอีก สี่สิบ ปี และกรณีบ้านพักหลวง นายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีนี้ว่า การต่อสัญญาสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวนั้น พลเอกประยุทธ์ลงนามหลังจากพ้นตำแหน่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.แต่กลับใช้อำนาจมาตรา สี่สิบสี่ ต่อสัญญาสัมปทานออกไป หลีกเลี่ยงพรบร่วมทุนอาจทำให้เกิดการผูกขาด ตัดตอนไม่ให้มีการแข่งขันได้
ความคืบหน้าล่าสุด ศาลรัฐธรรมนูญนัดชี้ขาด สถานะธรรมนัส หลุดเก้าอี้รัฐมนตรี และสส หรือไม่ ห้า พฤษภาคมนี้ แจงแนวทางการปฏิบัติ วันอ่านคำวินิจฉัย มีถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง YouTube ของสำนักงานศาล สอง พฤษภาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าในวันที่ ห้า พฤษภาคม หกสี่ คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกำหนดนัดแถลงด้วยวาจาปรึกษาหารือและลงมติ รวมทั้งออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟังกรณีที่ประธานรัฐสภาส่งความเห็นของสสห้าสิบเอ็ดคนขอให้วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคหนึ่ง และมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสาม ประกอบมาตรา แปดสิบสอง ว่าสมาชิกภาพของสสของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บหก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสิบ และความเป็นรัฐมนตรีของร้อยเอกธรรมนัสสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บสี่ ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บหก และมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสิบ หรือไม่ จากกรณีเคยต้องคำพิพากษาหรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายอันถึงที่สุดว่าได้กระทำความผิด ในความผิดฐานเป็นผู้ผลิตนำเข้าส่งออกหรือผู้ค้าซึ่งยาเสพติด ในเวลา สิบห้านาฬิกา สำหรับแนวทางการนัดพิจารณาเบื้องต้นสื่อมวลชนได้รับการประสานว่ากำหนดการดังกล่าวยังคงเป็นไปตามปกติ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงโดยตามแนวทางการปฏิบัติของการนัดอ่านคำวินิจฉัยในคดีที่ผ่านมาเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยทางสำนักงานจะไม่อนุญาตให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าออก บริเวณด้านหน้าสำนักงานส่วนบริเวณฝั่งทางเข้าโถงอาคาร เอ ของสำนักงานจะมีการนำแผงรั้วเหล็กมากั้นบริเวณแนวเขตทางเข้าของสำนักงาน ส่วนบุคคลที่จะเข้าฟังคำวินิจฉัยนั้น จะมีจุดรับแลกบัตรและตรวจค้นอาวุธซึ่งจะอยู่บริเวณเชิงบันได ทางขึ้นห้องพิจารณาคดีโดยผู้เข้ารับฟังคำวินิจฉัยจะต้องแลกบัตรและตรวจอาวุธรวมทั้งฝากสิ่งของอาทิเช่นกระเป๋าโทรศัพท์มือถือเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆด้วยสำหรับสื่อมวลชนและผู้ที่จะเดินทางมาให้กำลังใจหรือติดตามรับฟังการอ่านคำวินิจฉัยทางเจ้าหน้าที่ได้จัดพื้นที่พร้อมติดตั้งโทรทัศน์วงจรปิด จากห้องพิจารณาคดีลงมายังบริเวณชั้นล่างให้ได้รับฟังรวมทั้งรับฟังคำวินิจฉัยผ่านช่อง YouTube ของศาลรัฐธรรมนูญ ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากรณีดังกล่าวทางร้อยเอกธรรมนัสถูกพรรคฝ่ายค้านกล่าวหาในการอภิปรายไม่ไว้วางใจว่า ศาลออสเตรเลียได้มีคำพิพากษา เมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบเจ็ด มีความผิดฐานนำเข้าและค้ายาเสพติด สั่งจำคุก หก ปี แต่จำคุก สี่ ปีก่อนถูกเนรเทศกลับประเทศไทย จึงมีลักษณะต้องห้ามในการดำรงตำแหน่งสส และรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สิบ และมีการเข้ายื่นเรื่องให้กับประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย